สวัสดีครับ ก็สำหรับวันนี้นะฮะ เป็นส่วนต่อนะครับของ เอาชิ้นส่วนของรถ Starter Neo Vanquish ของ Advanced Pack นะฮะ มารวมกับโครง Super X นะครับ โอเค ก็ประเด็นว่าอย่างนี้ ก่อนหน้านี้เราได้รวมกับโครง Super XX แล้ว ทีนี้เราจะมารวมใส่โครง Super X กันนะฮะ ใครที่เพิ่งดูคลิปนี้คลิปแรก เดี๋ยวจะแปะของ Super X ไว้ที่ท้ายคลิปนะครับ สรีระของโครง Super X กับ XX เหมือนกันเกือบ 90% นะฮะ จะไม่เหมือนกันตรงที่ว่ารูน็อตด้านหน้าจะน้อยกว่านะครับ อาจจะเป็นข้อจำกัด แล้วก็ส่วนปีกด้านข้างนั้น จะมีความบอบบางกว่านะฮะ ไม่แข็งแรงนะฮะ ที่เหลือก็จะเหมือนกันหมดเลยนะฮะ ทั้งรูปร่างและด้านหลัง ฉะนั้น เราจะไม่มีการประกอบ เพิ่มเติม แต่จะเป็นการย้าย จากตัวนี้มาใส่กับโครงนี้นะฮะ โอเค ก็มาเริ่มกันเลยเนาะ อันดับแรกนะครับสำหรับใครที่เพิ่งดูคลิปนี้ เดี๋ยวค่อยไปดูคลิปของ Super XX ย้อนหลังก็คือสิ่งที่จะต้องเพิ่มเติมมาจากตัว Advanced Pack นะฮะ ก็คือตัวนี้นะ เป็นบูทมีความขนาดเท่าตัวบูทเสาของโรลเลอร์ และก็น็อต2ตัวนะครับ ทีนี้เราก็จะทำการแกะออกมาก่อนนะฮะ ตัวนี้จะแกะง่ายหน่อยเนื่องจากว่าตัวน็อตมันไม่ได้ยาวทะลุโครงนะฮะ แต่ถ้าจะแนะนำที่ดีก็ควรจะให้ยาวทะลุโครงเพื่อจะได้ขันล็อกน็อตเสริมเอาเข้าไปให้มันแน่นนะฮะ ประมาณนี้ โอเค นี่คือส่วนปีกข้าง โอเคครับ ต่อไปก็ส่วนด้านหน้านะฮะ ด้านหน้า แล้วก็ส่วน ตัวกันชนด้านบนพร้อมโลนะฮะ ก็ขันออกมา โอเค ทีนี้ เราก็จะทำการประกบเข้ากับตัวนี้แทนนะฮะโครง Super X นะครับ ส่วนของด้านหลังก่อน ส่วนของด้านหลังเราอาจจะเอาด้านเดียวก่อนก็ได้นะฮะเพื่อให้มันง่ายต่อการขยับ ในส่วนนี้จะติดที่ตัว หัวท้ายตรงนี้นะฮะก็ ใส่เข้าไปแล้วก็หมุน โอเค หลังจากหมุนเรียบร้อยจะเหลืออีกด้านใช่ไหม ขันให้แน่นก่อน อีกด้านก็ไม่ยากฮะ ลำดับแรกนะ เอาบูทมา ตัวนี้นะ ทำการแทรกเข้าไป ใต้ตรงนี้ โอเค กดให้แน่นๆนะเพราะว่าถ้ากดไม่แน่นเนี่ยมันจะร่วง มันจะได้ทรงมาประมาณนี้นะฮะ ขยับนิดหน่อยเพื่อความชัวร์ ให้รูบูทพอดีกับรูน็อต แล้วจากนั้นเราก็เอารูน็อตเนี่ย ยัดเข้าไปที่ ตัวใต้ตรงนี้นะ ยัดไป ตรงนี้ต้องใช้ความใจเย็นนิดนึงนะฮะ ยัดได้มันก็จะหมุนได้เลย ทางที่ดีควรใช้น็อตยาวมันจะได้แบบเลยขึ้นมาตรงนี้แล้วก็ล็อกให้เรียบร้อยนะฮะ โอเค ด้านหน้าส่วนบนจะใช้รูเดียวกับตัว Super XX ที่ผมเคยทำก็ยึด ขันน็อตปกติเข้าไป ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติม จะได้ทรงมาประมาณนี้ ส่วนด้านล่างด้านใต้ก็จะใส่ที่รูเดียวกับ ตัว ของ Super XX เลยนะฮะ ส่วนตัวจะให้ความรู้สึกก็แค่แต่งเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือย้ายโครงแค่นั้นเอง แต่ถ้าอยากดูก็จะจัดให้ เรียบร้อย ทีนี้ปัญหาจะมาอยู่ตรงนี้ ข้อเสียของ Super X เนี่ย มัน ตรงนี้มันอ่อนแล้วก็ตำแหน่งรูที่มันยึดกับไอปีกข้างเนี่ยมันน้อย ฉะนั้นเนี่ยมันจะยึดได้แค่น็อตตัวเดียวนะครับ แค่นั้นเลยนะฮะ ซึ่งการยึดมันก็จะย้ายข้างไม่ได้เพราะว่ามันจะติด ตรงนี้ ติดชนเลยนะ แต่ว่าปีกของ Super X เนี่ยมันเล็กกว่าตัว ไอ ปีก XX ฉะนั้นก็จะใส่แบบปกติก็ได้ แต่ข้อเสียคือ ตัวยึดอะตัวปีกข้างมันจะโยกได้แค่นั้นเอง ถ้าน็อตขันไม่แน่นพอก็โยกได้นะฮะ ไม่สามารถแก้ได้ แก้ก็ต่อเมื่อใช้ตัวปีกข้างกันชนตัวอื่น เอ๊ะ หรือใช้กันชนตัวอื่นมา ทดแทนตัวปีกข้าง AR นะฮะ แค่นั้นเลยอย่างเดียว โอเคครับ เรียบร้อย คลิปนี้มีความยาวเพียงเท่านี้นะฮะ ชอบถูกใจก็กดติดตามกัน สนับสนุนกันก็ดูโฆษณาหรือว่าสมัครสมาชิกก็ได้นะฮะ ขอบคุณไวรัส mini4wd นะครับ สปอนเซอร์นะฮะ ของช่องเราเอง จำหน่ายอะไหล่รถทามิย่า มีลิงก์ใต้คลิป เลือกชมเลือกช็อปได้ ทักไปทางเพจไวรัส mini4wd บอกว่าตามมาจากช่อง White Cat ได้ส่วนลดในการซื้อสินค้า 15% นะครับ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ